เรามาต่อกันที่ข้อ 13 นะคะ ข้อ 13 ก็เหมือนเดิม ด้านซ้ายยังไม่ได้อยู่ในรูปของการคูณ ด้านขวาไม่ได้เป็น0นะคะ เพราะนั้นทำให้ด้านขวาเป็น0ก่อน นักเรียนก็หยิบด้านซ้ายมาเป็น x กำลัง3ลบ x กำลัง2ย้ายมาทั้งหมดนะ คือหมายบวกเป็นลบนะคะ ลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้การที่เขาอยู่ในรูปของการคูณได้ก็มีวิธีการอยู่หลากหลายวิธีก็คือแยกตัวประกอบแยกไม่ได้ก็ใช้วิธีการตั้งหารสังเคราะห์นะคะหรือการใช้สูตรหรือการดึงตัวร่วมนะคะแยกตัวประกอบ ในที่นี้ครูจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมเพราะว่าครูเห็น x มีอยู่ทุกเทอมครูก็จะได้ x กำลัง2ลบ x แล้วก็ลบ2เนาะ งงไหมเอ่ยดึง x ออกมา1ตัวเหลือ2มี2ดึงออกมา1ตัวเหลือ1มี x ตัวนี้ดึงออกมาก็เหลือแค่2ตัวนี้นะคะจากนั้นเราให้อยู่ในรูปของการคูณก็คือแยก factor หรือแยกตัวประกอบออกมาเป็น2วงเล็บอย่างนี้นะคะก็จะได้ x กับ x ตรงนี้นะคะกำลัง2นี้ได้ x กับ x นี้ตรงกลางมีเครื่องหมายลบกับลบแสดงว่าเทอมหนึ่งเป็นลบอีกเทอมหนึ่งเป็นบวกจากนั้นให้นักเรียนมาดู2เกิดจากอะไรบ้าง2เกิดจาก2คูณกับ1เมื่อ2คูณกับ1ให้ดูเทอมกลางติดลบแสดงว่า2เนี่ยที่มีค่ามากจะต้องอยู่ที่ค่าลบ เราก็จะได้ตรงนี้2ตรงนี้1นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะเห็นว่าอ้าวอยู่ในรูปของการคูณเหมือนข้อ11แล้วนี่เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเหมือนข้อ11นักเรียนหาค่า วิกฤต เมื่อนักเรียนคล่องแล้วค่าวิกฤตนักเรียนอยู่ในใจนะคะก็มีค่าวิกฤตอยู่3ค่าจับก้อนนี้เท่ากับ0นะคะจับก้อนนี้เท่ากับ0เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจากค่านี้ x ตัวนี้เป็น0นะคะได้0นะ ได้ค่าวิกฤตเป็น0เป็นตัวนี้บวกก็จะได้ลบ1ตรงนี้ลบก็จะได้เป็นบวก2เพราะฉะนั้นค่าน้อยที่สุดก็คือลบ1 0แล้วก็2สังเกตอีกค่ะ x ไม่มีค่าติดลบด้านหน้าเพราะฉะนั้นด้านขวาเป็นบวกลบบวกลบเครื่องหมายค่ะมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าปิด ปิดแล้วก็ปิดมากกว่าหรือน้อยกว่ามากกว่าไปทางบวกค่ะ แล้วก็ บวก เพราะฉะนั้นเราจะได้ เซต คำตอบ คือ ปิดลบ1กับปิด0นะคะแล้วก็ไปยูเนียนกับปิด2ถึง infinity เห็นไหมแค่นี้เองเสร็จละง่ายๆอ่ะทีนี้ไปต่อข้อถัดไปคือข้อที่ 14 ข้อ 14 ด้านขวาเป็น0แล้วนะคะแต่ว่าด้านซ้ายยังไม่ได้อยู่ในรูปของการคูณที่มีลักษณะเหมือนข้อ 11 ก็คือยังมีพหุนามที่ยังไม่ได้ถูกแยกตัวประกอบอยู่นะคะ จากค่านี้นะคะนักเรียนแยกตัวประกอบค่านี้นักเรียนแยกตัวประกอบนักเรียนก็จะแยกออกมาได้2เทอม2เล็บนะคะก็จะเป็น 2x กับ x ตรงนี้ลบตรงนี้ลบ ได้บวกกับได้ลบทีนี้ไปเช็คไอ้เจ้า3เนี่ยเกิดจาก3คูณ1นะคะแล้วครูจะวางไว้ที่ไหนอ่ะครูวาง3ไว้ที่นี่ ครูวาง1ไว้ที่นี่นะคะแล้วเครื่องหมายล่ะคะตรงกลางติดลบแสดงว่าเยอะกว่าติดลบ น้อยกว่าเป็นบวกนักเรียนต้องมีทักษะการแยกตัวประกอบมาแล้วตั้งแต่ม.ต้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็น x ลบ3ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น2เล็บนะคะก็ได้ x กับ x 10 ของนักเรียนเนี่ยเกิดจาก5คูณ2แล้วนักเรียนมีลบกับลบแสดงว่าเทอมหนึ่งเป็นบวกเทอมหนึ่งเป็นลบก็จะได้เป็น บวกแล้วก็ลบนะคะตัวเลขที่วางติดลบลบไว้ที่ ค่าเยอะแล้วก็บวกไว้ที่ค่าน้อยนะคะก็จะได้ตัวนี้น้อยกว่า0นี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนี่เริ่มง่ายละคืออยู่ในรูปของการคูณหมดเลยด้านขวาเป็น0นักเรียนสร้างเส้นจำนวนเลยค่ะ เส้นจำนวนวางเลย ค่าวิกฤตของนักเรียนได้กี่ตัวกันลืมก็เขียนไว้หน่อยค่าวิกฤต คือ นี้นะ ลบนะก็จะเป็น3ส่วน2อันนี้นะก็จะเป็นลบ1เป็น3เป็นลบ2อ่ะเขียนดีๆ3ลบ2แล้วก็5ค่าที่น้อยที่สุดในที่นี้ก็น่าจะเป็นลบ2ถัดมาเป็นลบ1ถัดมาเป็น3ส่วน2ก็คือ 1.5 เป็น3นะคะแล้วก็เป็น5และเครื่องหมายไม่มีใครติดลบเลยนะคะ x ก็จะได้เป็นบวกลบบวกลบบวกแล้วก็ลบ มีเครื่องหมายเท่ากับไหมไม่มีเพราะฉะนั้นทุกช่วงเป็นช่วงเปิดหมดเลย นั้นก็ใส่ช่วงเปิดไปแล้วอยู่ในช่วงบวกหรือช่วงลบน้อยกว่าอยู่ในช่วงลบค่ะไป นี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเสร็จแล้วก็จะได้เซตคำตอบ เซตคำตอบ คือ เปิดลบ infinity ถึงลบ2เปิด union เปิดลบ1เปิด3ส่วน2 union เปิด3แล้วก็เปิด5นะคะเป็นคำตอบของข้อที่14นะคะ